ขี้แตกละ เนี่ย สู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้เว้ยยอมยอม ยอม สู้ไม่ได้ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ อืม อืม กัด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  ไม่แน่ ไม่แน่ นี่ครับหางสั้นนี่เจ้านิลนะครับ หางยาวนี่เจ้าน้ำนะครับนี่แน่นี่แน่ใครจะเก่งครับ ดูนะครับดูนะครับ นี่แน่นี่แน่ นี่แน่ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วครับ มันสงบศึกกันแล้วครับ งงงงงง เฮ้ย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  เฮ้ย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  เฮ้ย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  นิล น้ำ น้ำ โอ้โหมีพี่เลี้ยงนะครับ กรรมการนั่นนะ มาแม่มาแม่ โอ้โห มาแม่มาแม่ มานี่มานี่มานี่นั่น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  นั่นนั่นนั่น มาแม่มาแม่ มานี่มานี่มานี่ มาแม่ เขากัดได้นะมาแม่ มาแม่ ไปอีกไปอีกมาแม่แม่ งงอีกงงอีกงงอีก เหมือนเขาจะห่วงนะครับห่วงบ้านเขานะครับ อืม เหมือนจะไล่คน มี ตัวอื่นมาปะปนเขาจะไล่ออกนะครับนะ เห็นไหมครับ นั่งจ้องเลยนะครับ โอ้สัญชาตญาณนะครับ เหมือนไม่ให้เข้ามาใกล้ครับ มานี่เร็ว เข้าไปเร็วๆมามา มาแม่ เร็วมานี่มานี่ อ่ะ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  มามามา ยังอีกยังอีกมาแม่ โอ้ยเฝ้าใหญ่เลย เฝ้าใหญ่เลย มาแล้วมาแล้ว ผมต้อง ล่อมาเก็บนะครับเพราะว่ากลัว เวลาช่างกลับกลัวรถเขาจะเหยียบนะครับ มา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  ต้องเอามาเก็บไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับ ผมต้องเอาเข้าเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเวลา ช่างกลับเกิดเขาไม่เห็นถอยรถไปเหยียบโอ้ สงสารมันนะครับแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ